โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมก็อยู่ช่องบอนัทชามสรัตกันอีกแล้วนะครับผมนะก็อยู่กับเฮียมันคนดีคนเดิมก็ไม่มีเฮียอะไรพูดนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Lucky Neko กันนะครับผมปะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เอาทุนมาสิบเก้าบาทนะครับไอ้เฮียแม่งมียอดจากรอบที่แล้วด้วยจัดไปสิบรอบชิวๆกันไปเลยครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากมายก่ายกอง อืมลองไว้โดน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  โดน โดนหน่อย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยปฏิมา โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย มาเคด้วยมา คิวมาอีกแล้ว เจ็ดเคมาสิ ไอ้ สัตว์ไอ้เวทมาอีกแล้ว scatter กู มันเป็นควยอะไรมันชอบมาหมายท้ายตลอดเลยวะไอ้เหี้ยแต่ ศูนย์จุดห้าสี่เย็บแค่ ไอ้เหี้ยไม่เข้านี่ก็ตายเลยนะ มาฮะคิวต่อสิบว่างใบพัดว่าไงใบพัด อุ้ยไอ้เหี้ยแมวเหมียวเลี้ยงไอ้สัตว์โคตรสวยบวกเข้ามาสามสิบบาทสวยฮะ มาอีกคูณสิบสี่อือ ไอ้เหี้ยแมวเหมียวเลี้ยงโคตรโหด มาคูณสิบสี่แล้วจะจบถึงร้อยไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยจะจบถึงร้อยหรือเปล่า แล้วเป็นอะไร scatter เขาจะมาไม้ท้ายตลอดเลยมึงโอ้โห ก็ให้กูลุ้นซะมึงมาตั้งแต่ไม้แรกไม่เป็นหรือไงลูกพี่เหลือจะเชื่อ ไป อีกสามรอบอีกสามรอบ โบะเข้าไปโบะเข้าไปใบพัดกู ไปสาลายต่อสวยฮะปฏิบต่อโอเคยัดเชี่ย เอ คิวมาก่อนว่ะเอมาต่อเร็วเอมาโอ้โหเฮีย ถ้าได้เอมาต่อโอ้โหโบบามากโบบาจัดจัด โคตรเหลือเชื่อ เฮียก็ขอฝากกลุ่มเทเลกรรมกันด้วยด้วยนะครับผมใครอยากรู้ไม่ลงเวลาเล่นนะครับก็จัดมาจัดกันได้นะ โอเคไม่มีอะไรพูดมากแล้วก็ก่อนจะรับชมอย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยนะจ๊ะโอเคฮะบวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมไปเพิ่มไม้สิบเลยสัตว์ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเฮีย เอาเรื่องชิบหายสัตว์แล้วก็ชอบมาไม้สุดท้ายตลอดเลยเป็นคนตีอะไรไม่รู้อ้าวไอ้หูยไอ้เฮียดอกนี้โคมแดง ติดหู ไอ้เฮียมึงไม่มาตอนเมื่อกี้ว่าไอ้แมวเหมียวไอ้สัตว์เอ้ยคูณขนาดนี้ อือหือไป ขอเพิ่มมันไม้ ยี่สิบพอไอ้สัตว์ไม้ไม้สี่ไม่น่าจะไหวขอไปเดินที่ยี่สิบก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาขึ้นไปเรื่อยๆนะ ลุยลุยฮะมาคมแดงต่อเอโอ้โหเอไม่เข้าช่วงแรก มาโอ้หรือจะเชื่อไปฮะโอ้โหไอ้เฮียยี่สิบไม้เมื่อกี้เสียยับ ถ้าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นรอบแรกนะไอ้เหี้ย ถ้า scatter ไม่มาไม้ท้ายนั่นก็คือแบบจบเจ้าจบเจ้าไอ้เหี้ยคูณสองยังแค่มาอีกแล้ว เคด้วย อุ๊ยได้เป็นประดิษฐ์แทน เคช่องแรกหน่อยอ่ะคิวมา เคช่องแรกโอเคตัวที่กูลุ้นแล้วก็ไม่ค่อยจะมาหรอกแต่มาก็ไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้มีสามตัวเองเค โอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งไอ้เหี้ย ลุ้นจัดๆอ่ะ ก็ทุกคนอาจจะถามว่าเล่นตอนไหนตอนไหนอะตอนไหนก็อันนี้อยู่ที่ตีสามนะครับผมเราจะเล่นกันที่ตีสามนะ มา เคด้วยเข้ามาฮะ โบบะมาฮะสาลายกันที่ สวยเคขึ้นมา โบโบอุ้ยคูณสี่ด้วยอย่างนี้แหละของชอบเย็ดแค่มา เอาโบบะโบบะหน่อยโอ้ยผมมาเจ็ดร้อยแล้วใช่เป็นเดียวเอง สวยนะสิบไปเคมาไอ้เชี่ยไม่เปลี่ยนเป็นเคเหรอลูกพี่ ไปจัดเบาๆอีกสิบรอบจัดเบาๆอีกสิบรอบเย็ดเคไอ้เชี่ยโคตรจะลุ้นเลยสัตว์ มาสิบ โบะไป โอ้ยเหี้ยแมวเหมียวเลี้ยงอย่างนี้โดนเอาไปดิเหี้ยคุณหกด้วย อุ้ยแมวเหมียวตกลงมาอีก เย็ดแค่เมื่อกี้แมวเหมียววายแล้วก็แมวเหมียวอีกสองตัว สุดยอดมาฮะมาฮะมาฮะ ลงมาอีก มาอีกทีเรียบร้อยมาหยิบไม้อะไรก่อนไม้สี่สิบเลยกันไอ้เหี้ย อืม ไปรอบเหมือนเดิมนะฮะโอมสำลังกองสำรองกองแกงเพียงไปไป มันต้องมีอมเอ่ยอมเอ่ยก่อนถ้าใครเล่นแล้วไม่แตกไปอมเอ่ยกันได้นะ บอกเลยอมอมเอ่ยนี่ก็ <laughs> เฮียโคตรปัญญาอ่อนเลยสัตว์ ไม่รู้พูดทำไมแต่ก็ พูดไปก็ไม่เสียหายบ้านใครไม่ได้ไฟไหม้ก็พูดได้อะ อุ้ยเฮียประดิษฐ์มาเต็มช่อง โบ๊ะไปโบ๊ะไปโบ๊ะไปมาสิบว่าไงฮะสิบอุ้ยสิบมาสวยสัตว์ด้วยไม่มาแล้วอุ้ยเอมาฮะสกัดมาสองแล้ว ปาดิบมาต่อคูณสองเรียบร้อยโบ๊ะไปสาหร่ายช่องแรกว่าไงฮะสาหร่ายช่องแรกมาเปล่า ไม่มาก็เรียบร้อยสิครับ มามาต่อที่เคจบเลย จบแล้วนิ่งตับเลยสัตว์มาดิสิบรอบมาสิบรอบมามาฮะปาดิบว่าไงปาดิบอู้ เค บวกคอยเคคูณสอง ตัดไปแน่นๆ อู้ยสาลายมาคูณสองด้วยยัดเคสิบว่าไง โอ้ยยี่สิบไม่มาต่อนะ ถ้าสิบมาต่อนี้จะโอ้ยมาฮะสาลายอุ้ยประดิษฐ์เคเคช่องสองนี่ลุ้นไม่เข้าเลยไอสัตว์มันไม่มีช่องให้เสียบเลยนะ มาฮะอุ้ยประดิษฐ์เต็มช่องยัดเคมาอีกแล้วสาลายอีกแล้วประดิษฐ์สาลายอีกแล้วโอ้โหเคมึงเลื่อนไปเกินอันหนึ่งนะ สัตว์ลุ้นคนมาไปต่อฮะสิบรอบของเรา โอ้ยเหี้ยเสียวๆอยู่ ไปเลย โบ โบทีนี้มา โอ้ยประดิษฐ์โคตรสวย เหี้ยไม่มีคูณสักคูณสองคูณสี่มาเมื่อกี้ รับรองเมื่อกี้มีคูณสองแล้วโบ๊ะเขาให้เลย โอ้โหมาฮะคิวกู โอ้โหนึกว่าจะมีดีกว่านี้ไอสัตว์ตายฮะ สาลายอุ้ยคมแดงคมแดงว่าไงโอ้โหไอ้เหี้ยทิ้งกูแบบไม่มีเหี้ยจริงไอ้เหี้ยมึงยื้อๆไหลๆกันเหี้ยอะไรของมึงมึงเนี่ย มาฮะโบ๊ะไปขอโบ๊ะบะทีหนึ่งแล้วโบ๊ะบะทีหนึ่งมาฮะใบพัดสิบว่าไงเอว่าไงฮะเอมาว่ะ เอมาสิบว่าไงอุ้ยสิบมาคูณหกไปสาลายว่าไงช่องสองอะ สาลายไม่เข้าอะ เฮ็ดขี้ มาไอ้เหี้ย scatter มาไอ้โอ้โห ไอ้สัตว์ scatter มึงก็ <laughs> ถ้าใครจะดูคลิปผมนะไม่งั้น scatter มันจะมาแต่ไม้ท้ายทุกทีเลยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โคตรจะเหลือเชื่อเลย แต่ก็ยังดีครับที่มันเข้ามาดีกว่าไม่เข้าอะไรเลยแต่ก็อยากให้แบบเข้าอันอื่นบ้างแบบไม่ต้องให้ลุ้นแบบเยอะแยะอะไรมากมายกับกองมาคูณสองแล้วไอ้สัตว์ พูดเยอะพูดเยอะมาคูณสิบสี่เข้าไปดิ ไปต่อไอ้ชี้อีกสามรอบเองโอ้โห มาฮะใบพัดกูโบ๊ะเข้าไป คิวต่อเย็นที่มาโบ๊ะไป มาอุ้ยดอกนี้เหี้ย ไอ้ชิบประดิษฐ์เต็มช่อง เย็นแค่ เหลือจะเชื่ออีกแล้วโอ้โหได้มาสองพันสี่เย็นที่ มาดิ ตอนนี้มีสี่แล้วโอ้ยไอ้สัตว์แตกอยู่ดอกเดียว แตกอยู่ครั้งเดียวนะ ได้มาสองสี่ไปไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยไปไม้ร้อยเลยแล้วกันไอ้สัตว์มาดิจบเจ๊งเลยมา รอบไปฮะอย่าช้าทีมา เอ วาย คูณสองเย็ดเก้ตัดมาโบเข้าไป สิบโอเคสุดสวยโบเข้าไป อุ้ยสาลายเย็ดเก้ โบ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 โอ้โห ไอ้เกือบสิบไม้ไม่เข้าเหี้ยเลยเลยสัตว์ เกินไป มาหน่อยสิโว้ย ขอคอมโบโบบะทีวะ ขอคอมโบโบบะที ไอ้เหี้ยมึงไม่มากูจะเลิกแล้วนะไอ้ชิบหาย ตังก็ได้มาเยอะแล้วเนี่ยมา โบะไว้สิบรอบโอ้ยไม่สิบรอบไอ้เหี้ยคิวมาดิสัตว์โอ้ยเหี้ยกูหลอนสับสนมาเลยสัตว์มาฮะไอ้เหี้ยสิบเต็มช่องเอ้ย อู้ยโคมอยากได้โคมมากเมื่อกี้อยากได้โคมแดงมากเมื่อกี้ ไปฮะโบะอีกสิบช่องอีกสิบช่องสิบช่องไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย มาฮะกองมาไอ้เหี้ยเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วไอ้สัตว์ สงสัยวันนี้ต้องพักผ่อนแต่หัวค่ำนะครับผม เริ่มคุยไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้ว ไอ้เหี้ยในหัวแม่งตีกันไปหมดเลย คุยแล้วเขาขอกูง่วงขึ้นมาเชียวเลยโอ้ยไอ้เหี้ย scatter มาสวยฮะเอ้ยดีว่ะไม่มาไม้ท้ายแล้วมาไม้สามแทนไอ้สัตว์มา เหี้ย scatter ไม้ร้อยอ่ะดูที่จะแตกไหมปกติแม่งมาแต่ตัวคูณไม่แตกไม่แตกเลยคูณสี่ไป ไอ้คูณน้อยๆนี่ก็แตกเยอะจังเลยก็มาสิ เมื่อกี้มาหืม combo ได้อยู่นะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ มาฮะคูณแปดแล้วไปเก็บตัวคูณไปก่อนนะ มาไอ้เชี่ยเหี้ยสลายกูพัดต่อคิวต่อยัดเข้มา สิบหูยดอกนี้ยัดเข้ เจต่ออุ้ยของบูบาเอลงมาดิอุ้ยสาลายเอวายต่อไอ้เหี้ยมาสิมาสิดอกนี้มาสิ อุ้ยคูณสิบอุ้ยยัดเข้ของมันห้าของแดงกู สิบจะมาต่อฮะบูบาไปดี ไอ้เหี้ยคิวต่อยัดเข้เคว่าไงฮะอุ้ยสาลายเลน เคเจว่าไงโอ้โหถ้าเข้าเคเจนี่มาโบบาต่อยัดเข้ คอมโบเดียวมาหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบโอ้โห ไอ้เหี้ยเข้าต่อมาสิขอโบบาต่อโบบาต่อโบบาต่อมาสิบมา พัดว่าไงฮะพัดมาเอมาฮะ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมาสกัดต่อวะเนี่ย โอ้โห มาเป็นแถวตรงไม่มีตัวเหี้ยอะไรมากั้นเลยไอ้สัตว์ มาบวกมาอีกห้าพันแปดเย็บแค่เหลือตั้งหกรอบ มาซาลายเย็บแค่โบบามาก โบบามากเอเข้ามา เจเข้ามาเอเข้ามาเย็บแค่สามแปดโอ้โหเหี้ยโบไหลไหลโบ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยสกัดมาสามแล้วไอ้เหี้ยไม่มีไปต่อถ้ามีต่อได้ลุ้นกันต่อ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยบทจะมามึงก็มากันแบบโบบาเกิน มาฮะเอามาต่อสิ อ่ะต่อสิรออะไรอ่ะมาสิ อ่ะมาอีกสิไอ้เหี้ยอีกสองรอบมาอีกไอ้เหี้ยเข้าแต่คูณเลยทีนี้ ไอ้เหี้ยเข้าแต่คูณเลยทีนี้ ยัดแค่ ไอ้สะโบบาสองดอกที่เหลือไม่เข้าเลย ได้มาสองหมื่นเจ็ดยัดแค่โคตรเอามาฮะอีกสองรอบบายเรียบร้อย โอเคครับผมก็คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไอ้เหี้ยโคตรจะเหลือเชื่อ scatter เข้าทีเดียว ยัดแค่ ทุนสิบเก้าแตกสามหมื่นไอ้เหี้ยประวัติศาสตร์ เอาดิก็เอาดิครับผมก็ จบกันไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมแล้วเจอใหม่คลิปหน้าดีกว่านะไปละบ๊ายบาย